โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยขวัญใจรถแห่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่ในช่อง DawanX1 อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวท่อเนาะซึ่งเป็นท่อที่ยืมพี่มานะครับผมก็ ท่อนี้เป็นท่อ KDR นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับท่อใบนี้นะครับก็ได้ยืมมาจากพี่บูมเบิกบานนะครับหรือว่าเฮียฉีมองเบอร์นะครับขึ้นเฟซให้ นี่นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการให้ยืมท่อครั้งนี้นะครับให้มาลองดูนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า แต่ก่อนเนี่ยรถผมนะเดิมๆนะไอ้ลูกเดิมอะไรเดิมหมดเลยตอนไม่เปลี่ยนท่อคือ วิ่งได้ประมาณ80 นี่ก็คืออั้นแล้วนะครับผมไปต่อไม่ได้แล้วทุกคนวิ่งอืดมากนะครับผมตอนนั้นก็หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนท่อแล้วก็ไปลองไปวิ่งมาทางตรงนะประมาณ 2-3 โลนี่แหละท่อใบนี้นะครับก็ ทำความเร็วให้ผมได้ประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นความเร็วหน้าไมล์นะครับ GPS นี่ไม่ได้วัดนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับว่ามันถึง110ไหมโอเคเราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับทุกคนหลังจากได้ดูคลิปแล้วก็วิ่งได้110หน้าไมล์นะก็ค่อนข้างจะเร็วเนาะสำหรับเครื่องเดิมท่อเดิม เครื่องก็น่าจะดีอยู่เดี๋ยวเรามารีวิวท่อ KDR นะครับผมว่ามันจะเป็นจังไหนเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูกันเลยเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารถผมเนี่ยสตาร์ทมือนะครับมาดู สตาร์ทมือยังไง อันนี้คือสตาร์ทมือนะครับแต่ว่า สตาร์ทมือเนี้ยเป็นสตาร์ทมือหลอกตากดไม่ได้อะทุกคนสตาร์ทมือที่แท้จริงอยู่นี่ครับ โอ้ประหลาด <laughs> เสียงท่อรอบเดินเบาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาฟังใกล้ๆครับ โอเคอันนี้คือเสียงท่อรอบเดินเบานะครับผม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเบิ้ลให้ดูนะครับ นี่รอบ อันนี้นะครับก็จะเป็นรอบกลางๆนะครับไม่ได้บิดสุดเนาะแต่เราไม่กล้าบิดสุดนะครับเพราะว่า <laughs> เสียงมันจะดังเกินไป เดี๋ยวเรื่องเสียงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเรามาคุยกัน เรื่องทำความเร็วเนาะทำความเร็วก็110นั่นแหละที่เคยบอกไปนะครับผมก็ได้ไปมาอีกนิดนึงถือว่าดีอยู่นะครับผมก็ไม่ได้แรงอะไรมากเนาะนี้ก็มีแค่รีวิวท่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปขี่ให้ดูเนาะว่าเสียงท่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนขี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวตากล้องอยู่นี่นะเดี๋ยวจะขี่วนมาโอเคไหมโอเคครับ นี่เสียงท่อ นี่นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นเสียงท่อตอนขี่เนาะตอนขี่แบบธรรมดาก็เหมือนเครื่องสูบน้ำไหมทุกคนผมว่าเสียงมันเหมือนเครื่องสูบน้ำเลยนะครับทุกคนมันเป็นปอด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 ไป เรื่อยๆเนาะก็เสียงไม่ได้ดังมากครับก็พอนุ่มๆเนาะเพราะว่ามันเป็นลูกเดิมนะครับลืมบอกไปเลยทุกคนท่อใบนี้นะครับเป็นท่อแป๊บโป่งนะครับผมก็ทำขึ้นมาเฉพาะลั่นเท่านั้นแต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกเดิมไงก็เลยเสียงมันก็เลยไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อนข้างจะชอบนะแต่ว่าถ้าทำลูกมาแล้วนี่เสียงน่าจะแสบดากมากกว่านี้นะทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับท่อใบนี้ เดี๋ยวเราให้ดูโฉมท่อกันเต็มๆเลยนะครับอินเสิร์ตไป โอเคครับทุกคนสำหรับการรีวิวท่อในวันนี้นะครับก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่อง DawanX1 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศที่บ้านให้ดูอีกนิดนึง เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป ไหนหันไปดูดิ มีสะพาน มีภูเขาด้วย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวท่อแค่นี้จบนะฮะ โอเคบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับก็กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบาย